ทศวรรษที่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ภายหลังสงครามโลกครั้งที่สองได้สิ้นสุดลง ชาวอเมริกันส่วนใหญ่ออกมาจับจ่ายใช้สอยเงินกันอย่างสนุกสนาน เพื่อชดเชยกับช่วงเวลาอันหมองหม่นที่พวกเขาต้องสูญเสียไปกับสงคราม สายการผลิตรถยนต์กลับมาเริ่มกระบวนการผลิตอย่างแข่งขันอีกครั้ง รถยนต์กว่า สี่สิบ ล้านคัน ออกผจญภัยวิ่งสู่ท้องถนนทั่วประเทศ ส่งผลให้เครือข่ายแฟรนไชส์ปั๊มน้ำมัน โมเตล และร้านอาหารเจริญเติบโตควบคู่กันไป กับการพัฒนาระบบทางหลวงระหว่างรัฐของสหรัฐอเมริกา การรับประทานอาหารนอกบ้าน จึงไม่เพียงแต่เป็นที่ยอมรับของสังคมเท่านั้น แต่มันยังเป็นเสมือนดั่งสัญลักษณ์ของความร่ำรวยอย่างไร้กังวล ของผู้คนแห่งยุคสมัยใหม่ และก่อกำเนิดแฟรนไชส์ร้านอาหารตามมาอีกมากมาย รวมไปถึงร้านไก่ทอดชื่อดังอย่าง Kentucky Fried Chicken ของผู้พันแซนเดอร์ส ที่นับได้ว่าเป็นหนึ่งในแฟรนไชส์ที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ ซึ่ง Q-VOB ก็ได้นำเสนอเรื่องราวนี้ไปในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
Kentucky Fried Chicken.
นอกจากนี้การได้นั่งรับประทานอาหารที่ส่งตรงถึงหน้าต่างรถคันใหม่ ด้วยบริการจากสาวเสิร์ฟแสนสวยของร้านอาหารแบบ car hop ก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก จนกลายมาเป็นจุดนัดพบสังสรรค์แห่งใหม่ของผู้คน ในขณะที่อีกมุมหนึ่ง ความนิยมของอาหารฟาสต์ฟู้ดจานด่วนที่เพิ่มขึ้น ก็มีอีกสาเหตุมาจากการเติบโตของอุตสาหกรรม ที่ทำให้เกิดชนชั้นแรงงาน และชนชั้นกลางจำนวนมาก ที่มาพร้อมกับความต้องการอาหารในราคาย่อมเยาที่พวกเขาสามารถนำไปบริโภคนอกร้านได้ โดยไม่ต้องเสียเวลารอนาน Q-VOB คลิปนี้ครับ จะขอนำเสนอเรื่องราวจุดเริ่มต้นของสองพี่น้องผู้ร่วมก่อตั้งร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดอันโด่งดัง ที่เชื่อว่าหลายคนคงจะยังไม่เคยได้ยินชื่อของพวกเขามาก่อน กับเส้นทางการต่อสู้ที่เริ่มจากแผงขายอาหารเล็กๆ ก่อนจะขยายสาขาออกไปทั่วโลก ด้วยแรงผลักดันจากหุ้นส่วนธุรกิจคนใหม่ ที่ได้ก้าวเข้ามามีบทบาทสำคัญ ในการสร้างอาณาจักร McDonald's อันยิ่งใหญ่ กับด้านมืดของเบื้องหลังเกมธุรกิจสุดเลือดเย็น ที่ผู้ชนะเท่านั้นจึงจะได้เป็นผู้เขียนหน้าประวัติศาสตร์ของตัวเองขึ้นมาใหม่ ว่าแล้วเราก็ไปชมกันเลยครับ กับแบรนด์ดังในหน้าประวัติศาสตร์ของ Q-VOB เกมหักเหลี่ยมธุรกิจแฟรนไชส์ McDonald's มอริส แม็ก แมคโดนัลด์เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสอง เขามีน้องชายหนึ่งคน คือริชาร์ด ดิก แมคโดนัลด์เกิดเมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า ทั้งสองเป็นลูกชายของครอบครัวชาวไอริชผู้ยากจน ซึ่งอพยพมาตั้งรกรากอยู่ในเมืองแมนเชสเตอร์ รัฐนิวแฮมป์เชียร์ของสหรัฐอเมริกาตั้งแต่ยังเล็ก แพทริก แมคโดนัลด์พ่อของสองพี่น้องทำงานเป็นผู้จัดการประจำกะที่โรงงานรองเท้าในเมืองนานถึง สี่สิบสอง ปี ก่อนจะถูกเลิกจ้างด้วยเหตุผลที่ว่าเขาแก่เกินกว่าที่จะทำงานนี้ต่อไปได้อีก การได้รับรู้ว่าพ่อของพวกเขาต้องเผชิญกับการว่างงานหลังจากตรากตรำทำงานหนักมาหลายสิบปี โดยไม่มีแม้แต่เงินบำนาญส่งผลกระทบต่อสองพี่น้องแมคโดนัลด์อย่างไม่ต้องสงสัย เด็กทั้งสองคนรู้ดีว่าการจมปลักอยู่ในชุมชนนิวแฮมป์เชียร์ต่อไป ก็คงจะมีชีวิตที่ไม่ต่างอะไรไปจากพ่อของพวกเขา ทั้งสองจึงตัดสินใจร่วมกันว่า ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง พวกเขาจะต้องสร้างอิสระทางการเงินให้กับตัวเองให้ได้ และสาบานว่าจะต้องเป็นเศรษฐีเงินล้านให้ได้ก่อนอายุ ห้าสิบ ปี โดยจะไม่ยอมมีชีวิตอันแสนเศร้า เหมือนเช่นพ่อของพวกเขาในเวลานั้น แรงผลักดันจากชีวิตการทำงานอันล้มเหลวของพ่อ ส่งผลให้สองพี่น้องแมคโดนัลด์ตัดสินใจออกเดินทางสู่ดินแดนตะวันตก โดยมีเพียงประกาศนียบัตรระดับชั้นมัธยมปลาย กับความทะเยอทะยานที่จะพาพวกเขาไปให้ไกลกว่าที่เป็นอยู่ มอริสและริชาร์ดในวัยหนุ่มใฝ่ฝันที่จะได้ทำงานเป็นผู้กำกับและผลิตภาพยนตร์ รวมไปถึงงานการแสดงต่างๆ ในดินแดนแห่งความฝันอย่างฮอลลีวูด เฉกเช่นชาวอเมริกันอพยพหลายคนที่ตัดสินใจออกเดินทางบนถนนสายรูทหกสิบหกทางหลวงหมายเลข หกสิบหก ของสหรัฐที่มุ่งหน้าสู่แคลิฟอร์เนีย ดินแดนแห่งความหวังและความฝันของชาวอเมริกันในยุคนั้น ทั้งคู่มุ่งหน้าสู่แคลิฟอร์เนีย และได้เริ่มทำงานให้กับสตูดิโอภาพยนตร์โคลัมเบีย ในช่วงปลายทศวรรษที่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ โดยการเป็นเด็กจัดไฟในกองถ่ายภาพยนตร์เงียบด้วยค่าจ้างเพียง ยี่สิบห้า เหรียญต่อสัปดาห์ ซึ่งดูช่างห่างไกลจากอนาคตเศรษฐีเงินล้านที่พวกเขาวาดฝันเอาไว้ แต่ทั้งคู่ก็ช่วยกันเก็บออมเงินทุกบาททุกสตางค์เป็นอย่างดี เมื่อไร้วี่แววที่จะได้ขึ้นสู่จุดสูงสุดในวงการบันเทิงได้ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ สองพี่น้องแมคโดนัลด์จึงตัดสินใจเริ่มต้นธุรกิจของตัวเอง จากเงินเก็บที่มีอยู่ ด้วยการซื้อโรงภาพยนตร์เก่าขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบ ที่นั่ง ในเมืองเกรนโดรา รัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งอยู่ห่างจากเมืองลอสแอนเจลิส ไปทางตะวันออก สามสิบสอง กิโลเมตร มาปรับปรุงเป็นโรงภาพยนตร์พร้อมสแน็คบาร์ในชื่อใหม่ว่า The Beacon แต่ทว่าการเปิดตัวธุรกิจในช่วงภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ ก็ทำให้โรงภาพยนตร์ของมอริสและริชาร์ดต้องหยุดชะงักลง พวกเขาต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายและหนี้สินจำนวนมาก ทั้งยังต้องคอยหวาดระแวงว่าธนาคารจะเข้ามายึดทรัพย์พวกเขาไปในไม่ช้า จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด สองพี่น้อง McDonald ก็ตัดสินใจเลิกกิจการ ทั้งคู่ขายโรงภาพยนตร์เดอะบีคอนทิ้ง ก่อนจะหันเหมาลองเสี่ยงโชคในธุรกิจอาหาร เนื่องจากสังเกตเห็นร้านฮอทดอกข้างทาง แถวโรงภาพยนตร์ของพวกเขาเป็นหนึ่งในธุรกิจเพียงไม่กี่อย่างที่ยังคงมีลูกค้ามาอุดหนุนอยู่ตลอดเวลา โดยไม่ล้มหายตายจากไปเหมือนกับธุรกิจอื่นๆ ในช่วงภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ที่ผ่านมา มอริสและริชาร์ดจึงเริ่มเข้าสู่ธุรกิจอาหารในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ด้วยการเปิดแผงขายอาหารกลางแจ้งทรงแปดเหลี่ยม ชื่อร้านแอร์โดรมสำหรับขายฮอทดอกและน้ำส้มคั้นสดในราคาเพียง สิบ เซนต์ทุกเมนู บนทางหลวงหมายเลข หกสิบหก อย่างรูท หกสิบหก ที่อยู่ใกล้กับสนามบินอันพลุกพล่านในเมืองมอนโรเวีย รัฐแคลิฟอร์เนีย แม้ว่าทั้งคู่จะไม่เคยมีประสบการณ์ด้านนี้มาก่อนเลย แต่กิจการใหม่ของสองพี่น้องแมคโดนัลด์ก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี จนในอีกสองปีต่อมา ทั้งคู่ก็เริ่มออกตระเวนหาทำเลทองแห่งใหม่ เพื่อเปิดร้านอาหารที่มีขนาดใหญ่ขึ้น จนได้มาปักหลักอยู่ที่เมืองทะเลทรายที่กำลังเติบโตอย่างซานเบอร์นาร์ดิโน เมืองเล็กๆในรัฐแคลิฟอร์เนีย พร้อมขนย้ายแผงขายอาหารทรงแปดเหลี่ยมอันเก่า ไปเปิดร้านใหม่กับพวกเขาด้วย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ สองพี่น้องแมคโดนัลด์ก็ได้เลือกเปิดร้านขายบาร์บีคิวในชื่อ McDonald's Barbecue ด้วยบริการแบบ car hop ซึ่งกำลังเป็นที่นิยมของบรรดาร้านอาหารในยุคนั้น โดยพวกเขาจะให้บริการอาหารส่งตรงถึงรถของลูกค้าผ่านพนักงานเสิร์ฟสาวหน้าตาดี ที่จะเดินตรงไปรับออเดอร์ และเสิร์ฟอาหารถึงที่รถเรียกลูกค้าหนุ่มๆเข้าร้านได้เป็นอย่างดี โดยมอริสและริชาร์ดยังได้ประหยัดต้นทุน ด้วยการนำเอาเครื่องแบบพนักงานโรงภาพยนตร์เดอะบีคอนที่ได้ปิดตัวลงไปแล้ว มาดัดแปลงตัดเย็บใหม่ ให้พนักงานสาวสวมใส่เป็นเครื่องแบบภายในร้านอาหารของพวกเขาด้วย ในขณะที่กิจการร้าน McDonald's Barbecue กำลังดำเนินไปได้ด้วยดี ทั้งยังสามารถรอดพ้นวิกฤตภายหลังสงครามโลกครั้งที่สองมาได้ แต่สองพี่น้องแมคโดนัลด์ก็เริ่มตระหนักว่าธุรกิจบาร์บีคิวของพวกเขาไม่ได้เติบโตขึ้นไปจากเดิมเลย แม้จะมีลูกค้าแน่นขนาดลานจอดรถ แต่ลูกค้าส่วนมากก็มักจะเป็นเหล่าเด็กหนุ่มวัยรุ่นที่เข้ามาเตร็ดเตร่เกี่ยวพาราสีสาวเสิร์ฟในร้าน จนทำให้หลายครั้งที่พนักงานสาวของพวกเขาไม่มาทำงานหรือลาออกไปเสียดื้อๆต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด มอริสและริชาร์ดจึงตัดสินใจครั้งใหญ่ที่อาจจะดูเหมือนโง่เขลาในสายตาคนอื่น ด้วยการปิดปรับปรุงร้าน McDonald's Barbecue ที่กำลังคึกคักอยู่นั้นลง แล้วถอยกลับมาประเมินทุกอย่างเสียใหม่ เพื่อหาหนทางให้ร้านของพวกเขา แตกต่างจากร้านคู่แข่ง car hop เจ้าอื่นๆ ที่มีอยู่อย่างมากมายกลาดเกลื่อนในเวลานั้น โดยเน้นไปที่การปรับปรุงระบบทำงานภายในร้าน ให้ออกมารวดเร็ว และมีประสิทธิภาพสูงสุด โดยเริ่มจากการลดเมนูอาหารที่เคยมีอยู่ถึง ยี่สิบห้า รายการลง ซึ่งก็รวมไปถึงเมนูบาร์บีคิวที่ทั้งยุ่งยากและต้องเสียเวลานานในการทำจนเหลือเพียง เก้า รายการที่ขายดีที่สุด โดยเน้นไปที่แฮมเบอร์เกอร์ในราคาเพียง สิบห้า เซนต์ นอกจากนี้ก็ยังมีเฟรนช์ฟรายและมิลค์เชค สองพี่น้องยังได้คิดค้นกรวยหยอดซอสที่แม่นยำและรวดเร็วขึ้นมาใช้ พร้อมกับลงทุนซื้อเครื่องจักรอันทันสมัยสำหรับรีดเนื้อแฮมเบอร์เกอร์ให้เป็นก้อนได้อย่างรวดเร็ว และเครื่องปั่นมิลค์เชคที่สามารถทำเครื่องดื่มได้ครั้งละหลายๆแก้ว เพื่อช่วยย่นระยะเวลาการทำงานของพนักงาน ยิ่งไปกว่านั้น มอริสและริชาร์ดยังเปลี่ยนพนักงานใหม่ให้เป็นผู้ชายทั้งหมดเพื่อลดเรื่องปวดหัวที่ไม่จำเป็นจากเหล่าพนักงานสาวที่มีแต่ลูกค้าหนุ่มๆเข้ามาติดพัน รวมไปถึงชุดของพนักงานที่ถูกปรับเปลี่ยนมาเป็นชุดสีขาวสะอาดตาและสวมหมวกกระดาษ การลดต้นทุนที่ไม่จำเป็นออกไปหลายอย่างนี้เอง ที่ทำให้สองพี่น้องแมคโดนัลด์สามารถตั้งราคาอาหารได้ในราคาที่ต่ำกว่าคู่แข่ง โดยมุ่งหวังที่จะเพิ่มปริมาณการขายให้มากขึ้น เพื่อกำไรอันงดงามที่จะตามมา แต่ทุกอย่างก็ไม่ได้เป็นไปอย่างที่หวังไว้เสมอไป หลังจากที่ร้านอาหารของทั้งสองได้กลับมาเปิดให้บริการใหม่อีกครั้งด้วยชื่อ McDonald's ในอีกสามเดือนต่อมา การยกเลิกระบบบริการ car hop ของร้านแล้วให้ลูกค้าต้องลงจากรถเดินเข้าไปสั่งอาหารเองที่เคาน์เตอร์สร้างความไม่พอใจให้กับลูกค้าหลายคนรวมไปถึงตัวเลือกหลายเมนูเก่าที่หายไป ทำให้ธุรกิจของสองพี่น้องต้องกลับมาซบเซาอีกครั้งจนยอดขายลดฮวบไปกว่าครึ่งหนึ่ง แต่ในอีกสี่เดือนต่อมาเหตุการณ์ก็พลิกผันกลับอย่างน่าอัศจรรย์ เมื่อร้านอาหาร McDonald's ของมอริสและริชาร์ดค่อยๆกลับมาได้รับความนิยมอีกครั้งจากลูกค้าที่หลั่งไหลกันเข้ามาจนยอดขายพุ่งกระฉูดเนื่องจากการบริการอันรวดเร็วจากสายการผลิตในครัวแบบเปิดโล่งอันมีประสิทธิภาพทำให้ลูกค้าได้รับอาหารภายในเวลาไม่ถึงหกสิบวินาทีอีกทั้งราคาอาหารก็ยังถูกกว่าร้านอื่นจนทั้งคู่สามารถทำกำไรได้มากถึง หนึ่งแสน เหรียญต่อปี ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม สองพี่น้อง McDonald's เริ่มขายระบบแฟรนไชส์ McDonald's สาขาแรกไปยังเมืองฟีนิกซ์รัฐแอริโซนาด้วยค่าธรรมเนียม เก้าร้อยห้าสิบ เหรียญต่อสาขาและยังได้ว่าจ้างสถาปนิกเข้ามาออกแบบร้านใหม่ให้ออกมาโดดเด่นเตะตาผู้ขับขี่รถยนต์สัญจรไปมาด้วยซุ้มโค้งสีทองประดับไฟนีออนเหนือหลังคาทั้งสองข้างของร้านซึ่งสามารถมองเห็นเป็นตัว เอ็ม ได้เมื่อมองจากมุมหนึ่งพร้อมตัวการ์ตูนมาสคอตอย่างเชฟสปีดี้เพื่อเป็นสัญลักษณ์บริการอันรวดเร็วของร้าน ก่อนจะขยายแฟรนไชส์ไปได้มากกว่า ยี่สิบ สาขาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งเป็นปีเดียวกันกับที่เซลส์แมนขายเครื่องปั่นมิลค์เชคชื่อ Ray Kroc จะเข้ามาทำให้ธุรกิจของสองพี่น้อง McDonald's ต้องเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล หลังจากได้รับออเดอร์เครื่องปั่นมิลค์เชคราคาเครื่องละ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญพร้อมกันคราวเดียวถึง แปด เครื่องจากร้านอาหาร McDonald's ในเมืองซานเบอร์นาร์ดิโน ทำให้ Ray Kroc เซลแมนขายเครื่องปั่นมิลค์เชควัย ห้าสิบสอง ปีเกิดความสงสัยว่าเหตุใดร้านอาหารเล็กๆจึงต้องการเครื่องปั่นมิลค์เชคจำนวนมากขนาดนั้น เขาจึงต้องออกเดินทางไปยังร้านอาหารของสองพี่น้อง McDonald's เพื่อค้นหาคำตอบด้วยตัวเองและเฝ้ามองร้าน McDonald's ด้วยความสนใจอยู่ตลอดทั้งวัน ระบบการทำงานภายในครัวของพนักงานที่ทำงานราวกับสายพานการผลิตอันรวดเร็วบวกกับบรรดาลูกค้าที่แวะเวียนเข้ามาต่อแถวซื้ออาหารอย่างไม่ขาดสายสร้างความประทับใจให้กับเรย์เป็นอย่างมากจนเขาต้องเข้าไปแนะนำตัวเองกับสองพี่น้อง McDonald's ด้วยภาพฝันอันยิ่งใหญ่ภายในหัวของเขาที่จินตนาการเห็นภาพร้าน McDonald's กระจายตัวไปทุกสี่แยกถนนของสหรัฐอเมริกากับเม็ดเงินจำนวนมหาศาลที่จะหลั่งไหลเข้าสู่กระเป๋าของเขา แม้ว่าในตอนแรกสองพี่น้องแมคโดนัลล์จะพึงพอใจกับชีวิตที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน และไม่คิดอยากจะหาเรื่องปวดหัวในการขยายธุรกิจออกไปจนเกินตัว แต่เรย์ก็พยายามโน้มน้าวและเสนอตัวเข้ามาเป็นคนจัดการทุกอย่างให้ จนมอริสและริชาร์ดยอมตกลงเซ็นสัญญาเป็นหุ้นส่วนกับเรย์ในปี พันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ด้วยข้อตกลงที่ทุกแฟรนไชส์ร้าน McDonald's จะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมแฟรนไชส์ เก้าร้อยห้าสิบ เหรียญพร้อมค่าบริการ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายรวม โดยสองพี่น้อง McDonald's จะได้รับส่วนแบ่ง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่เรย์จะได้รับส่วนแบ่ง หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ที่เหลือทั้งหมดไป ซึ่งแฟรนไชส์แต่ละสาขาจะต้องมีรูปแบบร้านที่เหมือนกันกับแฟรนไชส์สาขาแรกในเมืองฟินิกซ์ภายใต้ชื่อร้านเดียวกันนั่นก็คือ McDonald's โดยเรย์จะไม่ได้รับสิทธิ์ตัดสินใจหรือกระทำการอื่นใดนอกเหนือจากนี้ได้ เว้นเสียแต่จะได้รับการอนุญาตเป็นลายลักษณ์อักษรจากมอริสและริชาร์ดเสียก่อน ซึ่งสัญญาฉบับนี้เองจะกลายมาเป็นข้อผูกมัดอันน่ารำคาญใจของเรย์ในภายหลัง ต่อมาในปี พันเก้าร้อยห้าสิบห้า เรย์ก็สามารถเปิดร้านแฟรนไชส์สาขาแรกเป็นของตัวเองได้สำเร็จในเมืองเดสเพลนส์รัฐอิลลินอยส์และประสบความสำเร็จในการขยายแฟรนไชส์ออกไปอีกหลายสาขาในปีถัดมา แต่ทว่าเปอร์เซ็นต์ส่วนแบ่งที่เขาได้รับก็ยังคงไม่มากพอเหมือนอย่างที่เรย์ได้วาดฝันเอาไว้อย่างสวยหรูซ้ำร้ายธนาคารก็ยังขู่จะยึดบ้านที่เขานำไปจำนองไว้เพื่อนำเงินมาลงทุนในการเปิดร้านแฟรนไชส์สาขาแรกทั้งยังต้องจ่ายค่าเช่าที่และเงินเดือนพนักงานในแต่ละเดือน ทำให้ในเวลาต่อมาเรย์คิดหาทางออกด้วยการเปิดบริษัทอสังหาริมทรัพย์ Franchise Realty Corporation ในปี พันเก้าร้อยห้าสิบหก โดยให้คนที่มาซื้อแฟรนไชส์ McDonald's เช่าที่ต่อจากเขาอีกทอดหนึ่ง ซึ่งเป็นวิธีที่ทำให้เรย์สามารถสร้างรายได้เพิ่มขึ้นมาได้อย่างเป็นกอบเป็นกำและยังช่วยกระจายสาขาแฟรนไชส์ออกไปได้อย่างรวดเร็ว จนกระทั่งในปี พันเก้าร้อยหกสิบ เรย์สามารถขยายแฟรนไชส์ McDonald's ไปได้มากถึง สองร้อยยี่สิบแปด แห่งและทำรายได้ไปมากถึง ห้าสิบหก ล้านเหรียญต่อปี แต่แล้วความปรารถนาของสองพี่น้องแมคโดนัลล์ที่ไม่ต้องการขยายสาขาแฟรนไชส์มากจนเกินไป ก็ได้สร้างความหงุดหงิดใจให้กับเรย์ผู้ซึ่งมีความทะเยอทะยานอันบ้าคลั่งในการเพิ่มสาขาแฟรนไชส์ให้ได้มากที่สุด จนในที่สุดเรย์เลือกที่จะตัดขาดความสัมพันธ์ทั้งหมดจากมอริสและริชาร์ดและได้เจรจาขอซื้อขาดกิจการแมคโดนัลด์ซึ่งกำลังเติบโตมาเป็นของตัวเองแต่เพียงผู้เดียวทั้งหมดในปี พันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ด้วยราคา สองล้านเจ็ดแสนเหรียญซึ่งสองพี่น้องแมคโดนัลด์ตกลงรับข้อเสนอนี้ด้วยข้อแม้ว่าพวกเขาจะยังคงมีสิทธิ์ในการเป็นเจ้าของร้านแมคโดนัลด์สาขาแรกในเมืองซานเบอร์นาร์ดิโนอยู่เหมือนเดิมสร้างความขุ่นเคืองใจให้กับเรย์ที่ไม่สามารถครอบครองแมคโดนัลด์สาขาแรกอันโดดเด่นและยังคงทำรายได้มหาศาลทำให้เรย์จงใจเปิดร้านแมคโดนัลด์สาขาใหม่ห่างออกไปเพียงหนึ่งช่วงตึกตั้งอยู่ตรงข้ามกับร้านดั้งเดิมของมอริสและริชาร์ดซึ่งถูกเปลี่ยนชื่อมาเป็น The Big M เนื่องจากสองพี่น้องไม่มีสิทธิ์ในการใช้ชื่อ McDonald's อีกต่อไปแล้วทำให้อีกหกปีต่อมา The Big M ร้านอาหารเพียงร้านเดียวที่เหลืออยู่ของสองพี่น้อง McDonald's ต้องปิดตัวลงอย่างน่าเศร้าในที่สุด โดยภายหลังจากที่เรย์ได้ก้าวขึ้นมาเป็นเจ้าของ McDonald's อย่างเต็มตัวแล้ว เขาก็เริ่มทำการปรับปรุงสัญลักษณ์ซุ้มโค้งสีทองของร้านเสียใหม่ ให้มาประกบเข้าด้วยกันเป็นรูปตัว เอ็ม ก่อนจะกลายมาเป็นโลโก้ที่เราทุกคนคุ้นเคยกันดีในปัจจุบัน และมีการนำเอามาสคอตตัวตลกอย่างโรนัลด์แมคโดนัลด์มาใช้เป็นสัญลักษณ์ประจำตัวของบริษัทในปี พันเก้าร้อยหกสิบสาม แทนที่เชฟสปีดี้ที่สองพี่น้องแมคโดนัลด์ใช้มาอย่างยาวนานกว่า สิบห้า ปี และต่อมาในปี พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เรย์ได้ออกหนังสือ Grinding It Out: The Making of McDonald's บอกเล่าเรื่องราวอัตชีวประวัติของตัวเอง โดยเขาเรียกตัวเองว่าเป็นผู้ก่อตั้งร้านอาหารชื่อดังอย่าง McDonald's และยังอ้างว่า McDonald's แห่งแรกของโลกถือกำเนิดขึ้นในเมืองเดสเพลนส์รัฐอิลลินอยส์ ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้ว นั่นเป็นร้านแฟรนไชส์ภายใต้ชื่อของเรย์ ซึ่งได้เปิดขึ้นในอีก เจ็ด ปี หลังจากสาขาแรกของสองพี่น้องแมคโดนัลด์ในเมืองซานเบอร์นาร์ดิโนที่เรย์ไม่เคยมีสิทธิ์ได้ครอบครองมัน ภายหลังจากที่ร้าน The Big M ของสองพี่น้องแมคโดนัลด์ปิดกิจการลง โดยร้าน McDonald's ซึ่งได้ก้าวขึ้นมาเป็นคู่แข่งโค่นล้มสาขาแรกอันเป็นที่รักของทั้งคู่ลงไปอย่างสุดเจ็บแสบ มอริสและริชาร์ดไม่ได้กลับไปข้องเกี่ยวกับธุรกิจร้านอาหารอีกต่อไป ริชาร์ดจึงตัดสินใจย้ายกลับมาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายอย่างบ้านเกิดของตนในรัฐนิวแฮมป์เชียร์ ในขณะที่มอริสยังคงปักหลักอยู่ในแคลิฟอร์เนียต่อไป ว่ากันว่าอีกหนึ่งในข้อตกลงที่เรย์ได้เสนอให้กับสองพี่น้องแมคโดนัลด์ในการซื้อขาดกิจการร้านแมคโดนัลด์ไปเป็นของตัวเองนั้น เรย์ได้เสนอที่จะมอบส่วนแบ่ง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี จากยอดขายแฟรนไชส์ทั้งหมดให้กับสองพี่น้องเหมือนเดิมตามสัญญาแรก โดยเป็นการตกลงปากเปล่าโดยการจับมือสัญญาต่อกันเท่านั้น โดยไม่มีหลักฐานใดๆสามารถยืนยันเรื่องนี้ได้ นอกเหนือไปจากคำกล่าวอ้างจากหลานชายของสองพี่น้องแมคโดนัลด์อีกทั้งตัวมอริสและริชาร์ดเองก็ยังไม่เคยออกมาปริปากพูดถึงเรื่องนี้ต่อสาธารณชนเลยแม้แต่ครั้งเดียว ซึ่งหากว่าสัญญาลับนี้เป็นความจริง สองพี่น้องแมคโดนัลด์และทายาทของพวกเขาจะต้องได้รับเงินจากสาขาแฟรนไชส์ทั่วโลกมากถึงหลายร้อยล้านเหรียญต่อปีในปัจจุบัน แต่ในความเป็นจริงอันแสนเจ็บปวดนั้น มอริสและริชาร์ดไม่เคยได้รับส่วนแบ่งจากแฟรนไชส์อาหารจานด่วนชื่อดังอย่าง McDonald's ที่พวกเขาเป็นผู้ก่อตั้งขึ้นมาด้วยกันเลยแม้แต่เหรียญเดียว โดยในปัจจุบัน McDonald's ขึ้นแท่นเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่มีมูลค่าสูงสุด สิบ อันดับแรกของโลก ทั้งยังมีสาขามากกว่า สามหมื่นแปดพัน แห่ง ในกว่า หนึ่งร้อย ประเทศทั่วโลก และทำรายได้สูงถึงกว่า สองหมื่นสามพัน ล้านเหรียญในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ชื่อของมอริสและริชาร์ดแมคโดนัลด์กลับแทบไม่เป็นที่รู้จักของผู้คน ในขณะที่ชื่อของ Ray Kroc กลับได้รับการยกย่องให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในฐานะผู้ก่อตั้ง McDonald's จนเวลาล่วงเลยไปนานถึง สามสิบ ปี กว่าที่ McDonald's จะเริ่มให้เครดิตในการเป็นผู้ก่อตั้งที่แท้จริงแก่สองพี่น้องแมคโดนัลด์ในปี พันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายที่มอริสได้จากโลกนี้ไปเสียก่อนตั้งแต่ปี พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จากภาวะหัวใจล้มเหลวด้วยอายุ หกสิบเก้า ปี จนไม่มีโอกาสรับรู้ถึงการยกย่องที่สายเกินไปในครั้งนี้ แม้โชคชะตาของสองพี่น้อง McDonald จะดูน่าขมขื่นแต่การสัมภาษณ์ผ่านสื่อของริชาร์ดแมคโดนัลด์ผู้ก่อตั้งตัวจริงเพียงคนเดียวที่ยังคงมีชีวิตอยู่ในขณะนั้นกลับเป็นไปอย่างสงบ ทั้งยังไม่เคยว่าร้ายแก่อดีตหุ้นส่วนทางธุรกิจอย่าง Ray Kroc ที่ได้เข้ามาเปลี่ยนแปลงทุกอย่างไป
He can forget the McDonald brothers. He
ริชาร์ดกล่าวว่าเขาพึงพอใจกับชีวิตที่เป็นอยู่ในปัจจุบันและไม่เคยคิดเสียใจกับการตัดสินใจขายกิจการในครั้งนั้นเลย ริชาร์ดเสียชีวิตที่บ้านพักในเมืองแมนเชสเตอร์รัฐนิวแฮมป์เชียร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ขณะอายุได้ แปดสิบเก้า ปีทิ้งทรัพย์สินมูลค่า หนึ่งล้านแปดแสนเหรียญไว้ให้กับภรรยา ในขณะที่ Ray Kroc ได้ทิ้งทรัพย์สินกว่า หนึ่งพัน ล้านเหรียญให้กับภรรยาหลังจากที่เขาได้เสียชีวิตลงไปด้วยภาวะหัวใจล้มเหลวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ขณะอายุได้ แปดสิบสอง ปี
Bacon. The new fresh beef quarter pounder bacon or deluxe.
เรื่องราวเกมธุรกิจสุดดราม่าของอาณาจักรอาหารฟาสต์ฟู้ด McDonald's อันยิ่งใหญ่นี้ยังได้ถูกนำไปถ่ายทอดเป็นภาพยนตร์เรื่อง The Founder ในปี สองพันสิบหก โดยได้ไมเคิล คีตันมารับบทเป็น Ray Kroc บอกเล่าเรื่องราวเบื้องลึกเบื้องหลังด้านมืดของแฟรนไชส์ชื่อดังระดับโลกออกมาได้ อย่างน่าสนใจและชวนติดตาม
See our whole lives. We piggybacked off other people's ideas. We wanted something.
และทั้งหมดนี้ก็คือเกมหักเหลี่ยมธุรกิจแฟรนไชส์ McDonald's ที่ Q-VOB สืบเสาะเรื่องราวมาให้แฟนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ แม้ว่าในท้ายที่สุดแล้วสองพี่น้อง McDonald's จะต้องสูญเสียธุรกิจมูลค่ามหาศาลไปให้กับ Ray Kroc แต่ในฐานะผู้บุกเบิกตัวจริง ผู้ฝ่าฟันอุปสรรคทุกอย่างจนประสบความสำเร็จด้วยตัวเองแล้ว ชื่อ McDonald's ของพวกเขาก็ยังคงอยู่เป็นตำนาน และเป็นที่จดจำของผู้คนทั่วโลกไปตลอดกาลครับ หวังว่าคลิปนี้จะถูกใจทุกคนบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกการกดไลค์กดแชร์ และกดปุ่ม Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งได้รับชม Q-VOB เป็นครั้งแรก ก็อย่าลืมกด Subscribe ติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนการมาของคลิปใหม่ๆเอาไว้ด้วยนะครับ อยากให้ Q-VOB นำเสนอเรื่องอะไรอีกในคลิปต่อๆไป หรืออยากจะฟังประวัติศาสตร์แบรนด์ชั้นนำระดับโลกแบรนด์ไหน ก็สามารถพิมพ์ขอกันเข้ามาทางช่องคอมเมนต์ได้เลย แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ
Every day at twelve o'clock, I turned into a McDonald's.